สวัสดีครับ ผมช่างแก้วเมืองอุดรนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวเรื่องรถนะครับ วันนี้มารีวิวเรื่องกล้วยกล้วยนะครับ กล้วยกล้วย ไปที่สวนก็เลยตัดมา เอ๊ะทำคลิปดีกว่าเผื่ออ่าคนที่เกิดใหม่นะครับ เป็นวัยรุ่นไม่รู้จักว่าจะบ่มกล้วยยังไงนะครับ บ่มกล้วยยังไง เก็บยังไงนะครับ นะวิธีเก็บก็คือ ดูที่ควันมันเนี่ยดำๆนี่หล่นนะครับ ควันนี่หล่นแล้วก็เหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมของมันนะครับ เหลี่ยมของกล้วยเนี่ยนะครับ ถ้ามันลบนะมันมนๆแล้วนะครับ ตัวนี้มันมนมันจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับ ปล่อยไว้นานก็จะแตกนะครับ อย่างนี้ต้นยิ่งแตกแล้วนะครับ นะครับ มันแตกแล้วนะครับ มันเหลี่ยมมันลบนิดหนึ่งก็เอาเลยนะ จะได้ไม่แตกนะครับ วันนี้ผมจะบ่มนะครับบ่มด้วยแก๊สนะครับ ซื้อแก๊สมาห้าสิบบาทนะครับ ซื้อแก๊สมาแล้วก็จะห่อด้วยผ้านะครับ ห่อด้วยผ้าแล้วก็จะ วางเอาเอาแก๊สลงข้างล่างนะครับ นะครับเราจะใส่ในถังนี้นะครับ สำหรับกล้วยนั้นต้องห่อห่อห่อนะครับห่อทุกหวีนะครับห่อทุกหวีแล้วก็เรียงทับเลยกัน ทับซ้อนกันขึ้นมานะครับเอาแก๊สไว้ข้างล่างนะครับอาทิตย์เดียวนะครับอาทิตย์เดียวก็จะ สุกนะครับเหลืองเหลืองเท่ากันนะครับ จะเหลืองพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้นะครับรุ่นเก่าก็เหมือนกันนะครับบางทีก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับต้องไปซื้อแก๊สมานะครับ ไปซื้อแก๊สมานะครับแล้วก็มาห่อ ห่อผ้านะครับห่อผ้าแล้วก็วางลงข้างล่างดังที่อธิบายไปนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ